เราไว้นะครับ ปล่อยให้เป็นอิสรภาพ ทั้งๆที่รู้ๆกันอยู่ว่าสถานการณ์มันไปถึงขนาดนี้แล้ว ผมคนหนึ่งที่พยายามทำให้มันดีขึ้น แต่กลับ ป้า ยังไปด่าเขาไปว่าเขา เอ่อ อย่างนี้อยากให้ ดูเอานะครับ
สวัสดีครับพี่น้องต้อนรับสู่บ้านรัฐพาเที่ยว ชาแนล นะครับ หลังจากที่แอดได้นำเสนอคลิปของมนุษย์ป้านะครับที่เป็นคนพม่า ได้ทำคลิปออกมาต่อว่าคนไทยว่าคนไทยขี้เกียจสันหลังยาวนะครับไม่ยอมทำงานทำการแล้วก็หาว่าต่างด้าวเนี่ยมาแย่งอาชีพนะครับทั้งๆที่ตัวเองไม่ทำงานนะครับแล้วก็บอกว่าคนไทยเนี่ยเป็นคนชั้นต่ำ นะครับ เราก็คิดว่านะครับเราก็คิดว่าเรื่องราวต่างๆเนี่ยมันน่าจะจบไปแล้วนะครับ ไม่คิดว่าแกจะ ยังทำคลิปออกมาต่อว่าให้คนไทยอีกนะครับพี่น้องเดี๋ยวให้พี่น้องไปรับชมรับฟังกันอีกนะครับว่าสิ่งที่แกพูดเนี่ยแกจะพูดเรื่องอะไรบ้างนะครับแล้วก็มีอีกคลิปหนึ่งนะครับเป็นคลิปของ หนุ่มพม่าเหมือนกันนะครับที่ ไม่ค่อยชอบใจนักสำหรับเรื่องที่มนุษย์ป้าคนนี้ ออกมาทำคลิป เดี๋ยวเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันไปฟังกันแล้วเดี๋ยวมาคุยกันครับ
ครับสวัสดีครับ คลิปนี้ขอฝากถึงป้านะครับ รู้ไหมครับทั้งๆที่ว่ามีหลายๆคนที่พยายาม จะโบยบิน ออกไปให้ อยู่กับเขาให้ได้ บ้านนี้เขาไม่ได้ใส่กรงเราไว้นะครับ ปล่อยให้เป็นอิสรภาพ ทั้งๆที่รู้ๆกันอยู่ว่าสถานการณ์มันไปถึงขนาดนี้แล้ว ผมคนหนึ่งที่พยายามทำให้มันดีขึ้น แต่กลับ ป้า ยังไปด่าเขาไปว่าเขา เอ่อ อย่างนี้อยากให้ ดูเอานะครับ ตัดสินใจเอา ถึงเราจะเป็นยังไง ถึงว่าป้าจะได้บัตร ประชาชนไทยยังไงก็แล้วแต่ อย่าลืมตัวครับ อย่าทำเป็น งัวลืมตีน เดินอยู่บนดิน ไม่ได้บินอยู่บนฟ้าครับ คิดให้ดี อีกาคืออีกา หงส์คือหงส์ ไม่เหมือนกันครับ
กูอยากจะฝากถึงไทยไม่ทน ที่เขาบอกว่า คนต่างชาติคนที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยไม่มีใครอัดคลิปมาด่าคนไทย มีแต่คนพม่าอัดคลิปด่าคนไทย กูก็เลยอยากจะไล่ พม่า ออก จะไล่ให้มันออกให้มันกลับบ้านไปหมดเลยผลนี้เนาะ พวกมึงรู้ไหม คนต่างด้าวคนพม่ามาทำงานนะเขาแค่มาเป็น แรงงานนะ มันไม่มีพิษมีภัยกับประเทศไทยหรอกกูจะบอกให้ ถ้าเขากลับได้เขาก็กลับบ้านกัน เขาไม่อยู่เขาไม่อยู่ถึงตายหรอก อ่าเขาก็ไม่อยากจะมาปกครองว่าอันนี้เป็นที่อยู่ของกูประเทศของกูกูจะอยู่ที่นี่อาณาเขตของกูไม่มีหรอกจ้ะ ตอนนี้พวกมึงต้องกลัว คนจีน เขาไม่มาอัดคลิปแล้วก็คือมาว่าแบบกูนี่หรอก แต่เขาจะมาเป็นนายทุน คนจีน เทาหรือไม่เทาเยอะแยะมาทำธุรกิจใหญ่ๆโตๆทั้งนั้นเลยมาเป็นนายทุนของ ประเทศไทยเนาะ อ่า แล้วก็ตอนนี้ แขก แขกก็เยอะแยะไปหมด ตอนนี้เข้ามาอีกชาวยิว ที่มาอยู่อำเภอปายอ่ะอิสราเอล มาอยู่อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอนเนาะสามหมื่นกว่าคน เขาสร้างอาณาเขตของเขาตอนนี้ อ่า รองรับคนที่จะเข้ามาใหม่ๆอีก เยอะแยะเนาะ <laughs> อ่า แล้วก็มาอยู่ยังไม่นานเท่าไหร่เลย คนไทยห้ามเข้า อ่า คนต่างด้าว คนพม่า รู้ค่ะเจ้าของประเทศคือคนไทยพวกมึงอยากจะเข้าตอนไหนออกตอนไหนไม่มีใครว่า อ่า ไม่มีว่าคนไทยห้ามเข้านะคะอ่า คนจีนเห็นหัวคนไทยไหมไม่เคย ตอนนี้คนยิว ชาวยิว รู้ประวัติของชาวยิวไหม ชาวยิวนี่น่ากลัวที่สุดเลยนะจะบอกให้ สร้างอาณาเขตอยากจะปกครองที่เขาอยู่ คนไทยห้ามเข้า ไทยไม่ทน กล้าไหม กล้าไปตรวจสอบ กล้าเข้าไปไหม อืมพวกมึงต้องกลัว ไม่ใช่ชาวพม่าต่าง
ก็ได้รับฟังไปแล้วนะครับสำหรับมนุษย์ป้าที่ออกมา พูดเรื่องนี้อีกนะครับทุกคนก็คิดเหมือนกันครับว่าน่าจะจบไปแล้วเราก็ไม่ให้ค่าตรงนั้นแล้วแต่มันก็อดไม่ได้นะครับในเมื่อเห็นคลิปแบบนี้ออกมาเราก็เลยมานำมาเสนอให้พี่น้องได้รับชมรับฟังนะครับเขาก็ พูดถึงเรื่องราวที่ว่าไม่ต้องกลัวสำหรับพม่าเป็นแรงงานที่เข้ามาไม่มีพิษมีภัยถึงเวลาเขาไม่ตายในประเทศไทยหรอกเขาก็กลับบ้านเขานะครับ คุณพูดนะมันพูดได้นะครับพูดได้นะครับแต่สิ่งที่พวกคุณทำนะก็คือณปัจจุบันณตอนนี้ ว่าพวกคุณน่ะ ออกมาประท้วงออกมาสร้างความเดือดร้อนให้คนไทยนะครับมาแย่งงานที่เป็นงานสงวนนะครับคนที่ดีๆก็มีเยอะคนไทยไม่ได้ว่าคนไทยไม่ได้บอกว่าทุกคน เป็นเหมือนกันหมดนะครับแต่คนไทยน่ะอยากจะผลักดันคนที่ทำเรื่องไม่ดีแล้วก็แรงงานผิดกฎหมายคือหรือว่าแรงงานเถื่อนออกไปนะครับคนที่มาถูกกฎหมายหรือมาอยู่แล้ว รู้จักที่จะเจียมเนื้อเจียมตัวเราก็โอเคเราก็ให้การต้อนรับใช่ไหมครับอย่างที่น้องผู้ชายนั้นพูดเหมือนกันนะครับเขาก็ พยายามที่จะขอร้องพยายามที่จะบอกมนุษย์ป้าว่า อย่าออกมาสร้างประเด็นอย่าออกมาพูดให้คนไทยเนี่ย ยิ่งจะมอง แรงงานต่างด้าวหรือว่าพม่าเนี่ยยิ่งดูแย่เข้าไปใหญ่ใช่ไหมครับพี่น้องนั่นแหละครับแล้วก็สิ่งที่มนุษย์ป้าพูดเนี่ยก็พูดยาวไปเลยครับว่าไม่ต้องกลัวหรอกแรงงานพม่าแรงงานต่างด้าวให้กลัวพวกคนจีนพวกแขกโน่นนี่นั่นรวมไปถึงยิวอิสราเอลที่เข้ามาอยู่ไปแล้วเขาก็พูดว่าคนไทยไม่กล้าไปจัดการกับคนอิสราเอลหรือคนที่มาอาอยู่อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอนใช่ไหมครับเจ้าหน้าที่บ้านเมืองมีครับสิ่งต่างๆเขาไม่ปล่อยอยู่แล้วนะครับยังไงถ้าถึงหูสื่อมวลชนหรือว่าถึงคนไทยได้รับรู้ไปหมดแล้วเนี่ยยังไงเขาต้องเข้าไปตรวจสอบครับยังไงเขาไม่ปล่อยผ่านอยู่แล้วครับว่าสิ่งที่คนพูดว่ามีคน สามหมื่น สี่หมื่น คนนั้นเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าเรื่องพวกนี้ คนไทยเราไม่มีใครยอมรับหรอกครับ เรื่องพวกคนจีนจะเป็นทุน เทาหรือทุนคนที่มาทำโรงงานแล้วก็คิดว่าจะมีเอาคนจีนมา ทำในโรงงานเขาจะไม่จ้างคนไทยเราก็คอยดูกันครับว่าเขาจะทำได้หรือเปล่านะครับเพราะไทยเราเปิดโอกาสให้คนจีนเข้ามานะครับเปิดโอกาสคนจีนเข้ามาโดยที่ ไม่ต้องมีวีซ่าใช่ไหมครับคือฟรีวีซ่าเข้ามาท่องเที่ยวกันนะครับแต่ในเรื่องต่างๆที่เขามาทำอาจจะเป็นแก๊งคออะไรโน่นนี่นั่นน่ะไทยก็กำลังจัดการเจ้าหน้าที่ไม่ปล่อยปละละเลยแน่นอนครับคุณไม่ต้องเป็นห่วงเมืองไทยนะครับคุณเป็นห่วงบ้านตัวเองนะครับคุณเป็นห่วงตัวเองญาติพี่น้องของพวกคุณดีกว่าไม่ต้องมาเป็นห่วงเมืองไทยนะครับเมืองไทยเขามีกฎหมายเขามีคนจัดการอยู่แล้วครับยิ่ง ถึงหูสื่อมวลชนถึงหูโลกโซเชียลนี่พวกคุณไม่ต้องห่วงครับนะครับเขากล้าที่จะพูดเขากล้าที่จะ ผลักดันนะครับแล้วก็ไปตรวจสอบทำอยู่แล้วครับคนไทยไม่ต้องห่วงคุณห่วงตัวเอง ให้มาก ดีกว่าแล้วก็ห่วงประเทศชาติบ้านเมืองคุณดีกว่านะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจอย่าลืมเป็นกำลังใจให้รัฐพาเที่ยวชาแนลยังไงก็คอมเมนต์มานะครับพี่น้องคุยกันสวัสดีครับ